กราบสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม เองนะผม สนไม้เกมมิ่งวันนี้เราอยู่ในหนังการ์ตูนนะผม เนาะไทย Roblox ThaiGYUT ซีซั่นที่1ตอนที่1วันนี้น้องไทยจีเราก็ จะมา อันนั้นกันนะครับผมน้องไทยจีเรา มา อะไรวะ บัญชีของเรามันก็มาอะไรวะผมก็จำไม่ได้ละ ของเรามา กับประเทศไทยจำได้แล้วกลับประเทศไทย ไปหาเพื่อนของเขา เนี่ยเพราะเพื่อนของเขายังไม่ได้กลับมาหาเขาเลย ไม่ได้ไปหาเขาจากประเทศของเขา ประเทศญี่ปุ่นเพราะว่า เพื่อนบอกว่าจะไปญี่ปุ่นแต่ว่า ไม่ได้ไปแต่พูดว่าตัวเองแล้วก็แชทในรูปภาพแฟนมาให้เรา เพื่อนของเรามาให้เราดูด้วยแล้วก็ดีใจมากเลยเพราะเพื่อนเรามีแฟนแล้ว เพื่อนเรามีแฟนแล้วพูดเย้ในที่สุดเพื่อนเราก็มีแล้ว เย้ วันนี้ แล้วก็มันเป็นมินิเกม เราตายอ่ะหรือเราก็เกิดใหม่ไม่เป็นไรหรอก มันเป็นโรทริปนะเนี่ย ที่สนุกมากๆเลย ทั้งมีการตายแต่ตายก็เกิดใหม่ ทำให้เราเกิดใหม่ได้แล้วก็อย่างนี้สุดยอดมากเลย เดี๋ยวรถทริปเดี๋ยวอันนี้ก็ไปถึงสนามเครื่องบิน แล้วก็ จะไปเจอแล้วก็กลับประเทศไทยแล้วก็จะเจอกับเพื่อนๆรอกันนะเพื่อนๆ เรารออยู่ เราพวกนายอยู่ เรากลับมาหาพวกนายแล้ว เรามาหาแล้ว เรามาหาแล้ว ไอ้นี่อะไรเนี่ย และนี่ขั้น ถ้าเหมือนเราได้ยินเสียงเพลงนะ ก็ช่างมันเถอะเพราะเราก็ไม่แคร์อยู่แล้ว ไงเพื่อนๆ เรามาคนฆ่าเจ้าตัวนี้แต่ ทำไมต้องเป็นเราด้วยล่ะ แกไอ้เจ้าปีศาจ โอเคกำลังเดินทางต่อเราก็นั่งพักรอเลย ตอนนี้ผมขอพักครึ่งโฆษณาแป๊บ คือตอนนี้ผมน้องไทยยูของเรา ก็นั่งรถเมล์รอไปนะผมตอนนี้ก็ถ้าได้ยินเสียงพัดลมก็ขออภัยกับเสียงของพี่ผมก็ขอเสียงเพลงของพี่ผมก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเค ตัดเข้าสู่ช่วง ปกติ อ๋อถึงแล้วเดี๋ยวนี่อะไรกันเนี่ยทำไมตัวฉันมีรถ มันมาแต่ไหนเนี่ย ไม่นะ ที่ไหน เอาไม่นะ แล้วที่นี่มันที่ไหนวะ ให้ตัวฉันมาอยู่ตรงนี้เนี่ย น้องแคทจีบีดีขอ รีเซ็ตก่อนนะ ไม่งั้นมันบั๊กนะครับผม ตอนนี้น้องทีวีของเราก็เกิดมาแล้วนะ โอเคกลับไปสู่หนังปกติปื้ม แพ้ มาเรากลับมาแล้วนี่อะไรกันเนี่ย นี่อะไรวะนี่เฮ้ยเดินเอาเป็ดเหรอ งานถนัดฉันเลยเฮีย เราใส่ซิ่งอยู่แล้วมาน้อง ยา ยิงไปตูมตามเรียบร้อย โดนเยอะโดนเยอะโดนเยอะปื้ม ไม่นะเป็ดเราเหลือตัวเดียว เราทำไม่ได้เราต้องเก็บเป็ด เก็บเป็ดเอาเป็ดมันมาให้กูมาให้ฉันนะ ไม่นะ ขับยาก นะบัก ไม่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  เราไม่ให้เป็ดตัวนี้หรอก เอาเป็ดของนายมาให้ฉัน ฉันแพ้แล้วไม่นะ สนุกมากเลย โอเคมาถึงแล้ว ฉันขับเองก็ได้นะ สถานที่ต่อไป ฉันยังไม่รู้เลยแต่ขับไป เดี๋ยวมีคนบอกอยู่เดี๋ยวฉันก็หยุดเอง ใครคือเจ้าของรถฉันเองฉันเอง นะครับเลย สถานที่ต่อไปคืออะไรเหรอเบคอน ก็นะฉันยังไม่บอกนายหรอกมันเป็นความลับ โอเคเบคอน ครูน N E A เราต้องจับผู้ร้ายให้ได้ผู้ร้ายจะเป็นประมาณนี้โอเคโอเค เรารู้นะ ไม่ใช่นี่เลยไม่ใช่ เพราะเรามี skill ซาวเวอร์ดู เราไม่ใช่หรอกเราไม่มี skill แบบนั้นหรอก เจ้าใช่ไหม นี่ก็ไม่ใช่ แน่ ก็เอาถูกแล้วไม่ใช่เหรอผมก็เอาถูกแล้วไม่ใช่เหรอ ตะกี้ผมกดคลิกใส่มันเลยอ่ะ ถ้าจังหวะนั้นเลยนะทำไมมัน ผมกับดันตายอ่ะนี่เจอแล้ว เจ้ามา ผมก็กดถูกแล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเกมดีจังเลยชิบหายแล้ว เกมดีมากเลย เอ้ยเดี๋ยวมันอันนั้นขัดโฆษณาหนังนะผม โอเคสถานที่ต่อไปเบคอนบอกผมมาแล้วนะ บอกว่ามันเป็นสนามบิน โอเค รออีก18 16วิเดี๋ยวมันก็จบเอง ผมขอไปขึ้นรถรอแล้วก็นั่น มันเปลี่ยนคนขับรถแล้วเนี่ย ทำไมกันเนี่ย สถานที่ต่อไปคือ สถานที่ต่อไปคืออะไรเหรอครับ คือ สถานเครื่องบินอะ อันอะไรวะลืมละช่างมัน แต่ว่ามันเป็นเครื่องบินอะไรนี่แหละ อ๋อ โอเคที่ต่อไปเป็นที่สุดท้ายแล้วเราจะกลับประเทศไทย ดังนั้น ทุกคนนั่ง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  นั่งนั่งนั่ง โอเค จบแล้วนะผมตอนนี้น้อง ThaiGYUT ของเรา ก็มาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะผมตอนต่อไปก็เป็นตอนที่ ThaiGYUT เราอยู่สนามเครื่องบิน ที่เครื่องบินนะครับผมก็หลังจากนั้นก็จะจบ ก็จะไปหาเพื่อนเลยนะครับผม ผมต้องไปเตรียมเอาของอะไรอีกเขียน เรื่องอีกนะครับผมก็เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะบ๊ายบาย